ไปเลยที่กองทัพภาคที่ 4กันมั่งนะครับจัดกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์สื่อมวลชนสร้างความร่วมมือกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพกับสื่อมวลชนครับโดยกองทัพภาคที่ 4จัดกิจกรรมนะครับกองทัพภาค 4พบสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพบปะ ปฏิสัมพันธ์นะครับอันดีสื่อมวลชนกับการปฏิบัติหน้าที่ด้านการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ของคอนซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกปีนะปีนี้ก็จัดที่อาคารสโมสรโร15พันร่องขายวชิราวุธ โดยมีพลตรีอนุสรณ์โออุไรรองแม่ทัพภาคที่ 4เป็นประธานครับ
ค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะท่านรองแม่ทัพภาคที่ 4ก็ได้บอกค่ะว่าทุกภารกิจของกองทัพภาคที่ 4ไม่ไหวเป็นเรื่องราวของการออกช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งหรือว่าประสบภัยน้ำท่วม การออกพื้นที่รวมกันกับสื่อมวลชน หรือการรวมกันในการนำเสนอข่าวสารออกไปสู่สาธารณชน สื่อมวลชนค่ะเป็นผู้ที่มีความสำคัญที่จะนำข้อมูลข่าวสารไปเผยแพร่ซึ่งการจัดกิจกรรมพัฒนาความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนครั้งนี้ จะเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพกับสื่อมวลชน ให้เป็นพี่น้องกัน มีไรกับพูดคุยกันได้ ประสานงานกัน เพราะว่าพี่น้องสื่อกับทหารก็ต้องทำงานรวมกัน และให้ความสัมพันธ์ของกองทัพกับสื่อมวลชนเน้นแฟนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับที่สำคัญการนี้นะครับนำความคิดมุมมองของสื่อมวลชนนะครับจากประสบการณ์ด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยไปปรับใช้ในการประชาสัมพันธ์ในยุคของสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียให้เหมาะสมกับประชาสัมพันธ์ของกองทัพภาคที่ 4ด้วยอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ก็คือการออกร้านของสมาคมแม่บ้านถบราคารอ15พันช่องนำผลผลิตภัณฑ์นะครับมาวางจำหน่ายให้ได้ชมชิมกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นขนมพื้นบ้านหรือว่าจะเป็นชากาแฟที่พร้อมให้บริการตลอดนะครับเรียกได้ว่าถูกใจบรรดาสื่อมวลชนกันเลยทีเดียวครับ
จากเรื่อง